วันนี้ลองผ่าพิสูจน์ดูนะครับ ข้างในของหมอนราคาหลักร้อยเปรียบเทียบกับหมอน ที่ราคาหลักพันกว่าบาท ว่าเส้นใยสังเคราะห์ข้างในเหมือนหรือต่างกัน สองใบนี้หลักร้อยนะครับ ส่วนใบนี้พันกว่าบาทนะฮะ มันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับ ไอ้พันกว่าบาทนี่จะดูเหมือนใยสังเคราะห์ที่มันแบบมีนุ่นมีอะไรนุ่มๆกว่านิดนึงนะครับ ส่วนพวกนี้หลักร้อย ข้างในสองใบนี้เหมือนกับจะเป็นวัสดุตัวเดียวกันนะครับลองดูเนี่ย เป็นใยสังเคราะห์ฮะ ลองดูยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับเนี่ย พันกว่าบาท